เราจะไปกันเจ็ดสิบกิโล ล้างไม้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า เจ็ดสิบกิโลเนี่ย ไอ้รถ คันละห้าพันเนี่ยมันจะ ใช้เวลาเท่าไหร่ เส้นทางที่ไปก็ เป็นทางเนิน สลับไปมา ที่ลากก็ได้นะยังไงก็ชิวอยู่แล้ว
ไอชิวๆ
<laughs> ชิวๆอยู่แล้ว วันนี้เราเล่นเจ็ดสิบโล เมื่อก่อนปั่นบ่อยครับเจ็ดสิบโลแต่ เมื่อครึ่งปีที่แล้ว <laughs> ครึ่งปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย ตั้งแต่ทำเทปมายังไม่เคยไปถึงเลยเจ็ดสิบโลเนี่ย ไกลสุดก็แค่สี่สิบโล มุมกล้องนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเลย บางวันก็มุมสวยนะครับ แดดแรงมากครับ วันนี้ออกไวหน่อยครับ นี่สี่สี่โมงกว่าเนอะ
สี่โมงครึ่งพอ
สี่โมงครึ่ง
ยังยางสำรองมาไม่โกง
ไม่มีเลย ไปกับบุญและวาสนา
ไปก็
<laughs> จริงๆก็ชอบปั่นนะครับเสือภูเขาเนี่ย กินลมชมวิวได้ดีอะ แต่ไปกับหมอบทีไรง่อยทุกทีบอกเลย ง่อยแดกทุกทีไปกับเสือหมอบ เมื่อก่อนจะซ้อมจักรยานก็เส้นนี้แหละ เจ็ดสิบโลบวก เดี๋ยวที่จะเจ็ดสิบกิโลใช้เวลาเท่าไหร่ เฮ้ยไมค์มันตรงแล้ววิ่งเท่าไหร่วะเนี่ย
อะไรนะโก
ไมค์วิ่งอยู่เท่าไหร่
สามสิบโลตอนนี้
โอเค
หมายถึงความเร็วนะ
เออเออ เลี้ยงประมาณนี้เนี่ย วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ไปด้วย มันจะมีแต่วิดีโออย่างเดียว ไม่รู้จะตะคริวแดกหรือเปล่า <laughs> ไกลด้วยอ่ะแล้วเอาภูเขาไปเลย ตะคริวจะล่อมาไม่รู้
ซ้อมรอบสนาม
ฮะ
ซ้อมรอบขาแล้วกัน
เออ โอ้ ตอนนี้ลมตีข้างครับผม ลมนี่แม่งเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตอนออกมาใหม่ๆก็ดันตูด ตอนนี้ตีข้างแทนละ ออกมาตอนแรกก็ดันตูดครับตอนนี้ตีข้างดันหน้าแล้วลม ลมมันเอ๊ ลมเปลี่ยนทิศลมเปลี่ยนทิศ บิ๊กแอส หนทางยังอีกยาวไกล คาดว่าตะคริวน่าจะแดก มาแน่ๆตะคริวเนี่ยเพราะมันหนักเหลือเกิน ตอนนี้เราก็กำลังจะปีนขึ้นทางชันอีกแล้ว ได้พักขาอยู่แป๊บนึง
แล้วครับ
นะ
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วได้พักขาอยู่แป๊บนึงขึ้นอีกแล้ว
ดำเมี่ยมแน่คอ
แค่ใส่แขนยาว
กันแดดก็ไม่ได้ทามาครับ
เออ
เมื่อเช้าใส่ไปแล้วไงไอ้แขนยาวครับ
เออ
ใส่ไป ขาสั้น
เออ อ่ะขึ้นเลยครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวผมจะคานตามไป ถึงแน่นอนครับ หมอลูกสุดท้ายเราต้องถึง วันนี้เราต้องถึงให้ได้ เพราะไม่ถึงสักที <laughs> มาหลายทีไม่เคยถึงสักที รอบนี้ต้องถึงให้ได้หมอลูกสุดท้าย หมอลูกสุดท้ายของถนนเส้นนี้ มาได้ยี่สิบสามโลแล้วครับอีกนิดนึงอีกสิบโล สิบโลนิดๆนายถึง ปีนเนินเนี่ยโห ยอมเลยวะ
เดี๋ยวแดดมันเบาแรงมันจะดีขึ้น
ขากลับน่าจะดีกว่านี้
แดดมันแรงด้วยครับ
เออ นี่เราหันหน้าสู้แดดด้วยไง ขากลับก็สบายหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า อีกโลเดียว อีกโลเดียวไม่ถึงโลแล้ว ตลาดพอดีเนี่ยใช่แน่นอนเลย เอาตังค์มาป่ะเนี่ย
โอนได้โอนในแอป
ฮะ
เอาก็โทรศัพท์มาครับโอนได้
เออ หาอะไรไปซื้อไอติมซื้อยังไงวะเซเว่นอ่ะ
ซื้อได้ในเซเว่นนะซื้อได้หมดเลย
เหรอ จอด
มีแอปอยู่ wallet กู
จอดเซเว่นซื้อซื้อไอติมดีกว่า
ได้ได้
พักแป๊บเดียว
เหมือนนี่อยู่ขวามือนะโก
ขวามือ
ที่เคยมารอบที่แล้วครับ
นั่นเนี่ยเซเว่นอยู่ขวามือถึงแล้วเนี่ยสามสิบห้าโลแล้ว
คราวที่แล้วนี่พี่สมชายใช่ป่ะโกที่มาด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ เจ็ดสิบกิโล มาได้ครึ่งทางแล้วครับ เพิ่งครึ่งทางเองอะ ครึ่งทางใช้เวลาไปเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมง สิบหกนาที แวะเซเว่นซื้อหนมแป๊บเจ้ สามสิบห้ากิโลแล้ว โอ้ย เดินไปเรียบร้อยสามสิบห้าโล มาได้ครึ่งทางแล้วครับผม โอ้ น่วมเลยขากู หนทางอีกยาวไกล หมอบไม่ได้พอหมอบปุ๊บมุมไม่เห็นหาอะไรเลย ผมต้องนั่งไป
นั่งปั่นไปอย่างนี้แหละโก
เออ อันนี้คือเทปที่สองครับ เทปแรกหมอบซะส่วนใหญ่ ปั่นมาแล้วสามสิบห้ากิโลใช้เวลาไปแล้วชั่วโมงกว่า ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าไอ้เนินลูกนั้นเป็นเจ็ดสิบไอ้สามสิบห้าโลนะ กูเลยต้องยิงยาวอีก <laughs> ด้วยความเข้าใจผิด
ไอ้ก็เข้าใจว่า
อืม
ไอ้ตรงที่เราจอดถ่ายรูปกันนะ
นั่นเนี่ยนึกว่าตรงนั้น เดี๋ยวมันไม่ครบเจ็ดสิบโลไงเอาให้ครบ เราจะได้รู้ว่าเจ็ดสิบโลเราใช้เวลากี่นาที วิ่งมาได้สี่สิบสี่กิโลแล้วครับ ตอนนี้ก็ดูหลักกิโลก็เหลือยี่สิบหกกิโล ถึงบ้าน ไปครับเรื่อยๆครับ โอเคครับ วิ่งมาได้เจ็ดสิบโลห้าสิบสี่ ใช้เวลาไปทั้งหมด สองชั่วโมงสามสิบ สองชั่วโมงสามสิบ ทั้งหมดเจ็ดสิบโลครับผม กับจักรยานคันละห้าพันครับผม โอเค